สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอาพี่น้องมื้อนี้กระแตน้อยจะพาไปแหย่ไข่มดแดงเด้อค่ะพี่น้อง ว่าจะเอามาอันเฮ็ดอันอิหยังเกาะ <laughs> อ่อมผักขี้เหล็ก <laughs> หาจักสิได้บ่ได้ เดี๋ยวไปแหย่ไข่มดแดงก่อนค่ะพี่น้อง โอ้ย มะม่วงไปอ่อนๆเนาะ
อุ้ยพู้น
เบิ่งพุ่น
เออพู้น
เห็นบ่
เห็นอยู่พู้น
เออ
ดกขนาดเลยพู้น
ม่วงดกขนาดเลย นี่ล่ะสิไปแหย่อยู่นำอันกกม่วงนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ แนวนี้ต้องคั่ว คั่วห่อเมี่ยงเลยเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ ซาวขึ้นมีแต่แบบเป็นแม่เป้งเลย แม่เป้งกับมดดำ คั่วห่อเมี่ยงใส่กันเลย อื้อ พู้นน่ะ เบิ่ง สิให้เบิ่งคักคัก จนเป็นแม่เป้งแล้ว แบบนี้เลย พี่ พามาเบิ่งอยู่พี่ โอ้ อืม ให้พี่น้องเบิ่งนำยอดกระโดนตาออนซอนยอดผักกระโดนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แบบอ่อนๆงามๆเลย แต่ละต้น ตัดออกแล้วมันโป่งใหม่ เบิ่งพู้นน่ะ ยอดอ่อนๆ ไปห่อบาดนี้ อู้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอ้ามื้อนี้คิดอยากค่ะพี่น้อง
อืม
ไปอันแหย่แหย่มดแดง อุ้ย ไปแหย่มดแดงแต่ว่าได้ มันเป็นแม่เป้งหลายกว่าก็เลยจัดห่อเมี่ยงค่ะพี่น้องห่อเมี่ยงแม่เป้งเบิ่งพู้น
กระโดด
ได้หอมบัวมาพร้อม
ชอบกระโดด
เออ เห็นผักกระโดนงามๆนี่ใบใหญ่ๆจั่งซี้สะใจดี
อืม
เอ้า มาค่ะห่อเมี่ยงนำกันเลยค่ะ
มามา
ห่อเมี่ยงมดแดง <laughs> มดแดงแม่เป้ง
อืม
<laughs> ทั้งแม่เป้งทั้งมดแดง มดแดงมีน้อยเดียว อุ้ย ใส่พริกหน่วย เอา อ่ะ เอามือยุบเลย อืม กลืนน้ำลายเอือกแล้ว
อืม
<laughs>
นัว
อืม อืม จนมันไตนี่มานำผักกระโดนบ่
อืมแม่น ต้นผักกระโดนเนี่ย
อืม
เก็บใหม่ๆโลดต้นกระโดนกำลังปลง
นี่ สิเอาใบใดดีวะจ๊ะ
อืม
อืม มันต้องได้ห่อ
อืม
กินยามใดก็ยังแซ่บคือเก่าเนาะ อืม
บ่ได้แซ่บ มันดีขนาดเนาะ
อืม
ใส่กับอัน แม่เป้ง อืม อืมยัง
อืม จะเอาต้นมันมีอันมดแดงเนาะ มีรังมดแดง อืม ใบใหญ่ๆเลยจั่งซี้มันจั่งบ่ฝาดแรง มันห่อก็ได้ใส่ได้หลาย
เอาหมูแดงกัด กับก้อยปลาได้เนาะ <laughs>
ฮะ
เออครับ
อืมมันมีแม่เป้งก็ต้องแนวนี้ มีมีมดแดงนำก็เลยออกเป็นส้มๆมันๆเนาะ
อืม
อืม
อืมๆจำยัง แดงกัด อือๆๆ
อืม
เบิ่งคือจั่งมึงหมดแดงคือมา
ใบใหญ่ๆเนี่ย มันต้องห่อแหละ
ยุบเอาเนาะ <laughs>
เอ้าบักพริกใส่แล้ว ใส่แล้วใส่อีกอื้อ
เผ็ดเด้ไปหลายๆ
เอาบักพริกแบบเรียวๆยาวๆอืม นั่งอยู่ป่าผัก
ดังก็เริ่มมื้อเลยล่ะ เดี๋ยวลมเดี๋ยวหนาวอยู่ เดี๋ยวร้อนแหม <laughs> เมษายังหนาวอยู่
อืม
โอ้ยแก้ว
อืม ต้องใส่หัวฉิงไคนำ นี่แหละแม่เป้ง ผสมกับมดดำ มดดำแล้วก็มดแดง มันห่อเมี่ยงแซ่บ คุยกับแจ่ว แจ่วนี่แจ่วปลาแดก อั่น บักพริก พริกป่นปลาแดก แล้วก็ อั่น ผงชูรสเท่านั้นแค่นั้น อืม อืม โอ้ ส้มก็บ่ส้มแรง พอดี พอดีแซ่บ อืม คั่วนี่เราก็ใส่ ใส่เครื่องนัวนำเด้พี่น้องมันจั่งแซ่บ
อืม
ถ้าห่อจางมันก็บ่แซ่บเนาะ
ผักกระโดน
อืม มันซ้อนหลาย
ยามอึดก็อึดแท้เด้
อืม มันบังเนาะ <laughs> มันยอดงามเพราะว่า เอ่อ เรา เราตัดออกเนาะ ตัดออกแล้วบัดนี้มันปลงยอดใหม่ มันก็เลยยอดงามงาม อั่วตั่วอยู่ แต่ว่าอีกบ่กี่มื้อก็แก่แล้วเดะนี่
แม่น
อืม มดแดงไปแหย่เองนี่แซ่บเนาะ
อืม <chuckles> เนี่ยผู้เดียวนำมื้อนี้
แหย่ผู้เดียว
<chuckles> อืม เข้าหู
อืม จะต้องกินคู่กับอันนี้นำ หัวหอม เบิดบ่ จะเบิดบ่ห่อเมี่ยง ยามมื้อแลงก็ห่อแซ่บคือเก่า บรรยากาศกำลังดีดีเดะ
เลิก ฮะ
ตะ ตะเว็นกำลังจะลับขอบฟ้า
อืม <chuckles>
<laughs>
เลิกงานมา เนี่ยว่ากินห่อเมี่ยงมา
ไข่มันก็ได้อยู่เดะ แต่ว่ามันเป็นเป้งหลายกว่าก็เลยได้ อั่น ไข่มันเอาไว้ใส่ อั่น อ่อมผักขี้เหล็ก ว่าซั้นดอกหวา <laughs> ถ้าสิอ่อมผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กบ่ทันได้ต้ม
อือฮึ
ก็คิดอยากนี่ก่อน
เผ็ด พวกพี่มันเผ็ดเผ็ด
บ่แม่นจะอมลูกอมบ่
อืม เนาะ
ใส่หลาย บ่แม่นอันน่ะ หัวหอม
ถูกไหมแก เนาะ
หัวหอมมันสิเป็นอันนั้นแสบๆในลำคอ พริกคือจั่งบ่เผ็ดแรงอะ <laughs>
ถูกไหมแก
อืม อืม แม่น ห่อเข้าไปบาดนี้ ได้ใบใหญ่ใหญ่ นี่แหละเขาจั่งว่าห่อเมี่ยงของแท้ ใบใหญ่ใหญ่ ใบกระโดนเดะล่ะ อื้อ หัวผักบัวหินขึ้นดังเลย
เผ็ดจอก
อืม
เอาบ่เลย
เอาเลยเอาเลย อืม
พริกบ่เบิดดอกพริก เผ็ด
บ่ อุตส่าห์ว่าให้เอาเบิดเนาะ
<coughs> บ่เอาเด้อพริก
<coughs> กินหัวหอมลงว่าหั้น หินขึ้นดังเลย อืม อืม ว่ามันสิบ่ห่อเบิดเดะนี่ มันก็บ่แม่นถาดน้อยเนาะ
แซ่บ
แซ่บ แซ่บอีหลีห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยงแม่เป้งมันใส่เทิงอัน มันมีปนแบบว่าแม่แดงกับแม่ดำนำ มันจะมัน ส้มส้มน้อยน้อยแต่ว่าเวลาเราเอาไปเฮ็ดนี่เราจะไปต้มน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ต้มแล้วเราก็รินน้ำออก รินน้ำออกต้มจักสองน้ำ
น้ำส้ม
อื้อ น้ำส้ม แล้วบัดนี้เราก็จั่งใส่เครื่องปรุง เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลายแค่ ชูรสแล้วก็ เอ่อ เกลือ แค่นั้น เราก็เอามาคั่วห่อ ห่อเมี่ยง นี่ล่ะ กินกับผักกระโดนยอดอ่อนอ่อนแซ่บแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้ อ่ะ มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกันขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ